เดี๋ยวขอลองกด off แมวอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะ ดูที่แม่งจะขึ้นให้กูไหมวะ off แมวนี่ก็ขยับยากขยับเย็น ไม่รู้แม่งจะขยับยากไปไหน ใครที่อยากจะพัฒนาตัวละคร อยากจะเติมเพชรเติมเกมก็ขอแนะนำร้าน Richman Shop เพียงแค่ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richman shop เติมถูกเติมไวบริการปลอดภัยเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติม ROX ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นจะเติมเพชรหรือคาฟ้า VIP ก็ถูกกว่าเติมเองในเกม ส่วนใครที่เล่นเกมอื่นๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการมากมายหลากหลายเกมจะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com/home สามารถเลือกผ่อนได้กับบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ และยังมีระบบสมาชิกเอาไว้สะสมแต้มแลกส่วนลดกันได้อีกต่างหาก หรือจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richmanshop ไปสอบถามทักทายพูดคุยกับพนักงาน ให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน การันตีด้วยยอดผู้ติดตามมากกว่า 550,000 คน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop 24 ก้อน ไอช่องเลเวล 13 เนี่ย ผมใช้ไอเทมตัวนี้ไปแล้วเกือบเกือบ 3,000 ก้อน เฉพาะช่องนี้นะ ต้องบอกว่าแค่เฉพาะช่องนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้พูดถึงช่องอื่นเลยนะ เฉพาะไอช่องเลเวล 13 เนี่ย ผมใช้ไปประมาณ 3,000 ก้อนได้แล้ว ยังไม่ขึ้นในสักเลเวล งบประมาณแม่งก็เยอะเกินจริง คุณนับหน่วยดูดิ 29 ล้านคริสตัลเลเวลเดียวยังไม่ขึ้นเลยบ่นเรื่องนี้ตลอดเลยเนาะเรื่องความประสาทของตัวเกมมันนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามึงจะทำให้มันยากไปถึงไหนเฮียเสียไปอีกล้านเก้าเอ้ยไม่ใช่ล้านเก้าล้านสองในการจะทำดอก ดูดิวันนี้แม่งจะขึ้นให้กูไหมตัวมันขยับเดินหน้าอะไรยังไงบ้าง ให้แม่งมีกำลังใจในการทำตัวละครในการเล่นบ้าง มันก็ยังประมาณหนึ่ง อันนี้มึงไม่ขยับเหี้ยอะไรให้กูเอาซะจริงจังเล่นแล้วก็เครียด หลอมจนหมด stamina 4,000 หน่วย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องตรง stat นะ เอาแค่ว่าแม่งขึ้นเลเวลเดียวเนี่ย คุณว่ามันจะขึ้นให้ผมไหม กดได้ 9 ที 9 ทีถึงก็แบบว่า กดได้ 8 ครั้ง 8 คลิกอีก 200 ก้อน ทีที่ 1 ไม่ขึ้น ทีที่ 2 3กูอยากจะบ้า 4 5 6 7 และทีสุดท้าย 8 ขึ้นเว้ยตรง stat โอ้โหเฮียมาคลิกสุดท้าย แถมมาแบบตรง stat ด้วยครับสเตนปลดล็อกสักที การทำออฟแมวอันยาวนาน นับว่าแม่งยังปราณีผมอยู่เว้ย ปลดได้แล้วเลเวล 42 ตรง stat เดี๋ยวต้องไป test สิ damage จะขึ้นอีกเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเป็นคนยุคผมนี้ต้องบอกไอ้เฮียเหล่าเอียปอหอกว่าจะมาคลิกสุดท้ายพอดิบพอดี นึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ DPS จะได้อยู่ประมาณ 31,500 ผมจะยัดบอสมันขึ้นไปเป็นเลเวล 140 เลยนะครับ มาดู test เหมือนเดิมครับ 2 นาที ขยับ Awakening หรือว่าขยับปลุกพลัง Off Mail ขึ้นมา มันก็จะได้ damage เขาเรียกว่าอะไร ได้จริงๆ มันจะได้ stat Off Mail เพิ่มขึ้น 10%แหละ แต่เดี๋ยวต้องมาดูว่าไอ้ 10%ตัวนั้นพอมันเป็นเรื่อง damage เนี่ยมันจะขึ้นมา 10%ด้วยไหม ของเดิมประมาณนี้นะครับ 31,500 maximum สุดที่เคยทำได้ก็ประมาณ 32,000 นิดๆ เดี๋ยวต้องดูว่าอันนี้มันจะเกินขึ้นไปขนาดไหน ขึ้นไปแตะ 32,000 แล้วนะครับ 33,000 หล่นลงมาเหลือ 32,000 1 นาทีแรกประมาณ 32,200 เข้าสู่นาทีที่ 2 DPS ขยับเพิ่มขึ้นไปเป็น 33,000 ยังไม่เห็น 34,000 นะครับ ยังไม่แตะตัวเลข 34,000 มีสูงสุดที่ดูก็คือ 33,800 ตัวเลขก็จะแกว่งๆนะครับ ขยับขึ้นขยับลง range ระหว่างประมาณ 32,000 ถึง 33,000 นี่แหละ ขยับไปขยับมาอยู่ใน range ประมาณนี้ มีขึ้นถึง 33,900 แต่ก็ยังไม่เห็นตัวเลข 34,000 เห็นแล้วเว้ย 34,000 ยืนระยะได้ไหม 2 นาที ไม่ได้นะครับ ได้ประมาณ 33,000 33,800 33,900 ยืนระยะ 34,000 ไม่ได้ จาก 31,000 ขึ้นมาประมาณ 2,000 หน่วย เกือบ 3,000 หน่วย ก็ขึ้นมาประมาณ 7-8% อ่ะ ตัวเลข range มันประมาณนี้อยู่แล้ว เวลาที่เราขยับไอตัวปลุกพลัง off mail ขึ้นมาได้เนี่ย DPS มันจะขยับประมาณ 7-8% ก็ถือว่าอยู่ในตัวเลขอยู่ใน range ที่เป็นมาตรฐานของมันอยู่ ตอนนี้มีหลายคนบอกมาว่าผมอาจจะไม่จำเป็นจะต้องขยับตัวเกราะขึ้นไปเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ก๊าซฮาม เพราะเขามองว่าได้ตัวเลขดิบที่พายอนดีกว่า แล้วก็ไปหวังลุ้นเอาจาก rune เผื่อจะโชคดีได้ rune ที่มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ strength มาจาก rune อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะโอเคกว่างบประมาณถูกกว่าด้วยไม่ต้องขยับขึ้นไปเป็นก๊าซฮาม ผมก็พิจารณามาเป็นทางเลือกหนึ่งนะก็ยังไม่ได้ฟันธงสักทีเดียวนะครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจะทำหรือไม่ทำไอตัว off gas harm แต่ตัวอาวุธยังไงคงจะต้องขยับขึ้นไปเป็นเกฟเฟนแหละเดี๋ยวลองไปดูที่อิสลุด off mail ที่อิสลุดมีแค่นี้เองหรือเลเวล13ไม่ขึ้น3จึกไม่ขึ้น ขึ้นก็คงแปลก เดี๋ยวเรามาลุ้นไอ้เรื่องนี้ดีกว่า เรื่อง rune โชเดะได้กล่อง rune slot 3สล็อต3ผมใช้สีฟ้าอยู่จะได้สีทองอะไรดีๆบ้างไหม ตึ๊ด crit damage bonus AGI อัปเกรดแม่งเลย นี่แน่ confirm final free โอ้โห กูอยากจะบ้า นี่แหละครับชะตาชีวิตมันไม่ให้หาอะไรเราง่ายๆหรอก rune คุณว่าอีกหน่อยมันจะมีให้ re status rune ไหมได้ rune มาแม่งไร้ประโยชน์สิ้นดี ผมยังเหลือกล่อง rune อยู่ในตัวอีกว่ามีเต็มไปหมดสล็อต1เปิดแม่งให้หมดเลยเฮียเปิดให้หมด ดูดิมันจะให้อะไรดีๆกูบ้าง คาดหวังสิ่งดีๆของชีวิตอยู่ จะมีให้ไหม rune ช่องที่1เป็น rune ฟ้า ได้ rune ม่วงมา final crit AGI เปอร์เซ็นต์ ไม่มีอันไหนสู้อันที่ใช้อยู่ได้เลยวะ แค่เริ่มต้นมาแล้วดูแม่งแบบให้ rune หลอกล่อป่ะ ให้ rune เหมือนกับอยากจะให้ย้ายไปเล่นเป็นตัวชูล่า <laughs> ทำไมมันต้องให้ rune หลอกล่ออะไรกูขนาดนี้ด้วยเนี่ย ช่องหนึ่งไม่ต้องไปเสียเวลาทำมันแล้วกัน ช่องที่2เป็น rune ม่วง rune ม่วงผมมีเป็น strength หน่วยกับ Final P Damage โอ้โห ดูแม่งให้เป็น M Damage M Attack Increase Strength เปอร์เซ็นต์เหรอ 92 หน่วยกับ 6% ใช้ rune ม่วงตอนนี้ได้ Strength 7830 ถ้าสลับเป็น rune ที่เป็น rune เปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะ อ้าว ไอ้เหี้ย หายไปไหนวะ นี่ rune เปอร์เซ็นต์ replace 7830 ขึ้นมาเป็น 7887 strength เพิ่ม แต่ Final P Damage หาย วิทหาย น่าลองเอามาอัปเกรดทีเดียวเชียว Bonus Damage to Small Fire Enhance เฮ้ย เหมือนจะดี เหมือนจะโดนมันหลอกลวงว่ะทุกคน MATK อ่ะ เริ่มไม่ดีแล้ว อันสุดท้าย มึงเป็น Damage to Large หรือเป็น Final P มาได้ไหม ถือว่าขอ โอ้โห Increase in ไม่ได้เรื่องเลย สลับกลับมาเป็นอันเดิม Crit Damage AG Final P Final P อันนี้น่าสนใจ Increase Strength Final P Damage Upgrade โอ้ย P Damage Reflect มึงจบรอไปก่อน Increase Strength Crit Damage Bonus เริ่มมีแวว อินหน่วย อินหน่วยก็ยังไม่ได้ถือว่าแย่ เฮ้ย ดูแม่งให้แต่ละอย่างเด้ เหนื่อยใจว่ะ เนี่ยใครจะลุ้น rune คุณดูเอาไว้แล้วกันครับ คืออย่างแรกลุ้นให้ stat แม่งตรงก็ยากแล้วนะครับ อย่างที่สองเนี่ย stat ตรงคุณเอามาทำให้เลเวลมัน up ขึ้นก็ใช่ว่าคุณจะได้อันที่แม่งตรงใจตรงตามต้องการ อันนี้ไม่มีอะไรตรงเลย มี Damage to Large Bonus damage to large ลองอัปเกรดดู Physical Life Steal AGI ดูดิ เหมือนแม่งจะหลอกล่อให้ผมแบบไปเล่นชูล่าว่ะวะ อันนี้ได้เป็น rune ทอง ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันละ rune ฟ้า Strength หน่วย Final P Increase Strength Water Wind โอ้ย ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย แต่ละอันแต่ละอัน Final M ไม่มี rune อะไรมาให้เปลี่ยนแล้ว ไม่มีอะไรน่าสนใจนะครับ rune ไม่ได้อะไรเลยว่ะ rune วันนี้ rune ไม่ได้เปลี่ยน แม้ว่าจะกด rune กดอะไรออกมากระจุยกระจายแล้วก็ตามที แต่สรุปก็ไม่ได้เปลี่ยน rune ใช้ rune เหมือนเดิม